ค่ะสวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ก็อีพาไป เบิงนะคะ พาไปเบิงการเก็บผักสะท้อนนะคะ ที่เอามาทำนำ้ปรุงรสของไทเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะ ว่าต้นผักสะท้อนเป็นแบบใดแล้วก็ใบมันเป็นแบบใดนะคะ นี่ ถ้าเราเก็บใบไปแล้วนะคะเราก็จะเอาไปตำหรือว่าตอนนี้นะคะ การตำมันเหนื่อยเขาก็เลยใช้เครื่องตัดหญ้านะคะ ใช้เครื่องตัดหญ้าในการตัดนะคะ ตัดเสร็จแล้วก็เอาไปหมักไว้ประมาณ3 คืนแล้วก็มาต้มนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งขั้นตอนแรกกันก่อนค่ะ
เอาหมาไว้แนวกระส่งกันไปแบ่งไปจะไปกินวะ เอาน้ำ
นี่คือใบผักสะท้อนค่ะ
ไปเอานะไปเอามันมา
ต้นของเขา เดี๋ยวอีพาไปเบิ่งต้นของเขานะคะ นี่ต้องตัดแล้วก็เก็บ เดี๋ยวเขาก็แตกไม้นะคะ ปีหน้าก็แตกไม้ให้เก็บ เดี๋ยวจะพาดูต้น
อันสวา ที่ไอ้เรากินแล้วเราว่า
ไปเบิ่งต้นผักสะท้อนนะคะ ลักษณะต้นเขาเป็นแบบไหน ต้นข้างบ้านไทเลยมีรากต้นอยู่ค่ะ ก็จะเฮ็ดไปปรุงรสนะคะ ใส่แกงหรือว่าใส่ซัวนะคะ บ้านไทเลยเอิ้นว่าซัวนะคะ เป็นแกงชนิดนึงนะคะ ก็ใช้ส่วนประกอบก็คือน้ำผักสะท้อนนะคะหอยบ่ใส่น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็เป็นน้ำจิ้มใส่น้ำพริก นะคะ ก็ได้ นี่ค่ะ นี่คือต้นของเขา แล้วก็ใบ อันนี้ต้นน้อยอยู่ค่ะ นี่ ต้นของเขา มีหลายต้นค่ะ อยู่ไหนก็ไล่ นี่ค่ะ ลักษณะของต้น นี่ ต้นใหญ่ๆของหุ่นกระเมนค่ะ สองต้นเรียงกันนะ นี่ค่ะ ต้นนี้กระเมน ได้อยู่ วันนี้ไฮเลยก็ต้มพร้อมค่ะ เดี๋ยวอีให้เบิ่งการต้ม ว่าต้มแบบใดนะคะ นี่คือกิ่ง นี่คือดอกนะคะ ดอกของว่านชักมดลูกค่ะ นี่ลักษณะของดอก เนี่ย อันนี้กระปุกเวลาอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บ ผักสะทอนซอยข้าวกันค่ะ
เนี่ยจะ ขอบคุณสวัสดี ขอบคุณสิห้ามเลยทีได้เอาไปเรากินแค่นึงแล้วเด้ก็ตาไป มาทุกอย่าง เอาไปสั่งคุ้มพักมานี่ เอาให้ เงินให้เราเบา ป้าวะ
ไปนี้เขาไปถึงผู้จัดการก็ ไปเอาไปให้ ว่าขับไปให้ไปนั้นไปนั้น
จัดการที่คือเขาสั่งวันนาที่นะ
ผู้หลับก่อนเด้อ
ก็เอาไปให้ไรก็บ่ได้เบาบุญแต่ไม่นอกไปให้กินไม่นอกไปให้หาตลาด อัน เพราะอันจะเหมาไล่ฝุ่นยามนะ มันค่อยไปแล้วเดี๋ยวโทรห้าเดี๋ยวเราบ่โหห้า ไอ้ บ้านเดี๋ยวอย่างเงี้ยได้แต่ นั่นนะเราจะไปให้กับตามคนนี้นะ มันค่อยไปแล้วเดี๋ยวเขาโทรห้าเอา ไอ้โยมก็เอาไปให้เลยนะให้บ้านด้วย ไปให้นี่แล้วก็ไป เอาแล้ว
ค่ะหลังจากที่เราเก็บเรียบร้อยแล้วก็เราก็เอามาตำค่ะทีเนี้ย นี่ กำลังตำอยู่นะคะ ค่ะหลังจากที่เราตำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอามาแช่ ใส่ถังนะคะ หมักไว้3 คืน นี่ ค่ะหลังจากที่เราตำเสร็จนะคะเราก็เอียมาหมักไว้อย่างนี้นะคะ หมักไว้แบบนี้3 คืนนะคะ แต่ละคืนก็ต้องพลิกกลับด้านคนกลับด้านหอมค่ะ นี่ พอครบ3 คืนแล้วนะคะเราก็อีมากรองเอา น้ำแบบนี้ค่ะ นี่ อันนี้กรองเอากากออกแล้วค่ะ กรองได้แบบนี้ค่ะน้ำสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็เอาไปต้มค่ะ ต้มเคี่ยวจนกว่าน้ำผักได้น้ำผักแบบดำสีดำนะคะ นี่ ค่ะหลังจากที่เรากรองเอากากออกเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอาไปต้มกันนะคะค่ะไปเบิ่งขั้นตอนการต้มกันค่ะ ค่ะถ้าต้มแรกๆนะคะเขาอีมีฟองขึ้นมาแบบนี้ นี่ ต้องตักออกค่ะ ต้องตักออก จนกว่าน้ำเขาอีดำนะคะเขาถึงมีเบิดฟอง จากน้ำสีเขียวของเขาก็กลายเป็นน้ำสีดำแบบนี้นะคะ ก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆ มื้อนี้ไทเลยต้มสองหม้อค่ะ นู่นอีกหม้อหนึ่ง นี่ ต้มจนกว่าน้ำเขาจะดำนะคะ เหมือนกับ ซีอิ๊วดำเหมือนกับซีอิ๊วขาวนะคะ ให้ดำแบบนั้นเลยนะคะ อันนี้เก็บได้ประมาณ1 ปีนะคะ น้ำผักที่ไทเลยพากิน มะยงชิดนะคะ อันนั้นก็คือของปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ของเราเพิ่งต้มนะคะ นี่ เอามาต้มเคี่ยวแบบนี้ค่ะ ก็ใช้เวลาเบิดมื้อนะคะ ค่ะ ตอนนี้เขาก็เคี่ยวจนได้น้ำผักดำอย่างนี้แล้วค่ะ ก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะดำนะคะดำปี ค่ะนี้น้ำผักที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีสีแบบนี้ ที่เราต้มก็ได้แค่นี้ค่ะ นี่เคี่ยวจนดำนะคะ นี่ค่ะ จะรอให้เขาเย็นแล้วก็ค่อยกรอกใส่ขวดนะคะ น้ำผักสะทอน นี่คือน้ำผักสะทอน ที่เราต้มนะคะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มนี้ต้องใส่เกลือหอมนะคะ ใส่เกลือเพื่อที่จะเก็บไว้ได้นานนะคะ อันนี้เก็บได้เป็นปีค่ะ ค่ะหลังจากที่มันเย็นแล้วนะคะเขาก็มากรอกใส่ขวดนะคะ อันนี้ก็คือ ขวดที่เรากรอกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เนี่ยค่ะกรอกใส่ขวดเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทเลยกับน้องมาม่าเด้อค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่ติดตามชมและก็คอยให้กำลังใจไทเลยมาด้วยดีตลอดนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ